อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงแล้วก็น้องปรางสุนี vivii
สวัสดีจ้า
คือตอนนี้เนี่ยฉันจะบอกว่าฉันน่ะป่วยมากเลยอะหมอวินิจฉัยมาแล้วฉันเป็นโรคร้ายแรงนะนั่นก็คือโรคบ้า
เฮ้ย เออ เป็นโรคบ้าเหรอ เผอิญว่าหนูอะ หนูเป็นโรคสวยเกินไง
ฉันเป็นบ้าฉันเป็นบ้า
ก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลนี้มา
โรคสวยเกินต้องทำไงรู้ป่ะนี่นี่เตียงนี้เลยเอาหน้าไปแถกับอันเนี้ยแหลมๆเนี่ย
พี่แจงลองก่อนดิ
อุ้ย
<chuckles> มันเป็นของจริงอะ เอ
มันมันไม่หลอกแฮะมันคือของจริง
อ ๆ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  อุ๊ยคนนี้ก็คนบ้าเหมือนเรานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนฉันน่ะไม่ได้บ้านะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหมอโรคจิตคนหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้พวกเธอรีบไปดึงคันโยกแล้วก็ออกไปจากที่นี่แล้วเข้า โห
คันโยกอยู่ไหน คันโยกอยู่ไหนคันโยกอยู่ไหนคันโยกอยู่ไหน
นี่นี่นี่คันโยกอยู่นี่
คันโยกอยู่ไหน
หมออีกแล้วเหรอเราต้องมาเจอหมอโรคจิตอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันไปที่ไหนอะฉันก็มีแต่เรื่องแย่ๆฉันไม่เข้าใจขนาดมารักษาตัวที่โรงพยาบาลฉันยังเจอเลยอะโหเอ้ย
พี่แจง มีกล้องวงจรปิดจับภาพเราอยู่ด้วยดูดิ
ฮะ เออจริงด้วย
อุ๊ย ๆ ๆเราต้องรีบเปิดรีบไปพี่
งั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่า ไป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 
ไปๆ ๆ ๆ ๆ
โหโรงพยาบาลที่นี่อ่ะมันพังด้วยนะเขาน่าจะสร้างกับดักให้คนไข้แบบไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้อะปัง
โอ้โฮ คนไข้บ้า ๆ อย่างเรายังต้องหนีอะ คิดดูแล้วกัน
เออแต่ว่าคือเรามันเทพอยู่แล้วอะเรื่องกระโดดข้ามเนี่ยฉันบอกเลยนะว่ามันอยู่ที่สเต็ปอะเธอดูดิโอ้โหแบบไม่มีหยุดอะครับผม
อื้อฮือ Non stop อุ๊ย
อุ๊ยนี่นี่นี่มัน
นี่มันอะไรเนี่ย
กะโหลกยักษ์นี่นะ
ไม่ใช่แค่กะโหลกพี่ ทั้งตัวเลยนะ
เออจริงด้วยอะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องฉายแสงอะไรบางอย่างอะแต่เราคุยกับคนนี้ดีกว่านะพวกเธอนี่น่ะมันห้องเอ็กซเรย์นะเธอลองหันไปดูไอ้กะโหลกยักษ์อันนั้นดิเออฉันเห็นแล้วฉันเข้ามาก็เห็นแล้วนายไม่ต้องบอกก็ได้มาปางแสงพวกนี้เนี่ยก็คือแสงเอ็กซเรย์อะเธอต้องเดินดีๆอย่าไปโดนมันเข้าล่ะถ้าโดนมันเข้าตายแน่
หนูว่าไม่ใช่อะพี่
อุ๊ย
แสงเอกซเรย์บ้าอะไร มันทำให้คนกลายเป็นกระดูก
ปางเธอโดดดีๆดิไอ้กระดูกพวกนี้มันชิ้นใหญ่จะตายเธอโดดพลาดได้ยังไงเนี่ย
โอ้ อุ๊ย พี่ลองดูดี ๆ ดิ ตรงกลางมันมีร่องด้วยอะ กระดูกอะ
โหเธอตัวจะบอกว่าตัวเองผอมขนาดตกร่องกระดูกได้เลยไง
ใช่
เฮ้ย
ฮึบ
เบื่อจริงๆ
โอ้โฮ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
มาตรงนี้เนี่ยเป็นแสงเอ็กซเรย์สีฟ้าที่มันสามารถเดินได้เธอต้องเดินระวังนะเพราะว่าข้างๆทางเนี่ยมันไม่มีอะไรกันเลยอ่ะอุ้ยแล้วอยู่ใกล้กะโหลกด้วยอ่ะปังไอ้
อันนี้มันสายไฟ
skeleton ตัวนี้หวังว่ามันคงจะไม่ลุกขึ้นมาไล่เราหรอกนะ
ไม่หรอกมั้งพี่
อย่ามั้งนี่เราต้องมั่นใจในตัวเองหน่อย
ไม่
เอ้า
หนูมั่น หนูมั่นใจมากเลยเมื่อกี้ หนู หนูตอบแบบมั่นใจไง
โอเคมาตอนนี้มันมีทางเดินอะเธอรีบๆตามฉันมาเร็วเข้าฉันอยากจะออกจากห้องนี้แล้วอะเพราะว่านอกจากจะเป็นห้องเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยไอ้กะโหลกอันนั้นน่ะมันกลิ่นออกเหม็นๆแล้วน่าจะเน่าอะนี่มันหลอดยาสีชมพูนี่เออใช่นี่มันคือหลอดยาสีชมพูอืมแล้วไงหรอ
อือ เออใช่ เราต้องข้ามผ่านไป
อ๋อ เขาจะกำลังจะบอกว่าพยายามอย่าไปโดนยาสีชมพูปาง เพราะว่ามันเป็นยาพิษ จริงๆแล้วอะยาที่เราจะต้องฉีดอะมันเป็นยาตัวอื่น แต่อันเนี้ยหมอทำหลอกเราไว้ มันเป็นยาพิษเราห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะ
เค
ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเธออะจะสามารถลงไปข้างล่างได้นะ รีบลงไปแล้วเข้าอ๋อ
มันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ?
ฉันว่าลงก็ได้มั้ง แต่มันสูงมากเลยอะปาง ไปพร้อมกันนะ อ้าว แค่เห็นฉันก็เสียวท้องแล้วอะ
มาเลย มาเลย หนูรออยู่
อ้า โอ้โหเสียวท้อง โอ้ย
แต่ได้มา
เฮ้ย เหมือนกับอันนี้มันจะเป็นทางใต้ดินนะเราออกไปได้แล้วใช่ไหมอะทำไมฉันต้องเดินผ่านกระดูกพวกนี้ด้วยอะมันเป็นศพของใครก็อ้าย
ระวัง
ฉันกลายเป็นศพ
คือจริง ๆ อะ อันเนี้ยมันเป็นศพที่คุณหมอโรคจิตอะเขาหั่นเอาไว้
ไอแท่นสีเหลืองๆนี้จะทำให้พวกเธอวิ่งเร็วขึ้นแบบคูณสิบเลย โอ
ไม่เชื่อหรอกพี่แจงจัดดิ
้ จริงเหรอ ว้า
อุ๊ย พี่แจงฟัน
ย
รอด้วย
อ้ายมันเร็วมากปัง ฉันหยุดวิ่งไม่ได้
อ้าว
โอ้
ว้าว พี่แจงรอด้วย อุ๊
ฉันเวียนหัวไปหมดแล้ว
ย ๆ ๆ ๆ
มันวิ่งเร็วจนฉันมองไม่ทันแล้วปัง ฉันเป็น The Flash
เออ
Fast and Furious โอ้ย
วิว
ดูเหมือนว่าฉันจะมาถึงแล้วนะ
หัวใจจะวาย
โอ้ในหัวฟูนี่มันอยู่ทุกที่ทุกเวลาเลยอะไม่รู้ว่ามาก่อนเราได้ไงทั้งที่เราเดินมาก่อนด้วยนะ รีบขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเร็วเข้า ขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะนี่คือลิฟต์เหรอ ปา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 
มันดูไม่น่าใช่นะ อุ๊ย
เฮ้ย เราขึ้นมาถึงแล้ว
ถึงแล้วยาฮ
ลิฟต์นี่ไวมากเลูยอะเอ๊ะตรงนี้มันผ่านมาได้แฮะ อ๋อ อันนี้มันคืออีกฝั่งนึง นั่นไง ในหัวฟูสองคนยืนอยู่ตรงนั้นอ้าวสรุปมันเป็นคนละคนกันเหรอ
อืม
นึกว่าคนเดียวกัน
หนูว่าน่าจะเป็นฝาแฝดนะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันทางตันแล้วทุกคน รีบซ่อนเร็วเข้า ก่อนที่คุณหมอจะมาเจอพวกเรา รีบไปซ่อนเร็วๆเฮ้ยเราจะซ่อนที่ไหนอะ
เฮ้ยทำยังไงทำยังไงพี่แจง จะซ่อนตรงไหน?
หรือว่า เราต้องซ่อนในนี้ ในนี้หรือเปล่า เฮ้ยปางรอฉันด้วย
อุ๊ย
ปางรอฉันด้วย
พี่แจงลองขึ้นมาดูนี่ดิ โอ้โฮ คนไข้คนนี้เหมือนกำลังจะตายแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เขาตัวใหญ่อะ หนูว่าหนูเจอที่ซ่อนดี ๆ แล้วพี่ ตามหนูมานะ หนึ่ง สอง สาม
ปาง ปางเข้าไปในปากเขาจะไม่เป็นไรหรอ
เข้ามาเลย เร็ว รีบซ่อนหมอ
เอ้ย ฉันกลัว ในปากคนไข้คนนี้มันดูน่ากลัวมากเลยนะเออโอ้โห ในหัวฟูเนี้ยเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นลูกกระเดือกยักษ์ใช่ มันยักษ์มากเลยล่ะ แต่ว่าพวกเธออะสามารถกระโดดลงไปข้างล่างได้นะ กระโดดลงไปข้างล่างอีกแล้วเหรอ ไหนปางเราตามมาดิ
หือ
ฉันขอเกาะกระเดือกไปได้ไหมเอ้
อุ๊
ย หน้าฉันแถไปกับพื้นโอ้โห
ยไหล ๆๆอุ๊ย โอ้โฮ ๆ ๆ พี่แจง
ฉันมาไกลมากเลยอะ
เมื่อกี้พี่เห็นไหมอะ
ฉันเห็นอาหารเต็มเลย
มันของทั้งหมดที่เขากินมา
ใช่ แล้วเรา เราไม่ได้กินกับเขาด้วยอะเมื่อกี้
อื้อฮือคิดว่าส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนของลำไส้อะนะพี่
เอ๊ะ แต่ไอ้เต้นๆอยู่นะ ฉันว่า น่าจะเป็นหัวใจหรือเปล่าอะ
อาจจะเป็นม้ามหรือเปล่าพี่
ม้ามเธอมันกระตุกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ม้ามโยกไง ขำจนม้ามโยกเคยเห็นเปล่า?
ระวังระวังน้ำย่อยนะ ตรงนี้มันมีน้ำย่อยด้วย เอ๊ะ
อุ๊ย ๆ ๆน้ำย่อย
ฉันอยากรู้ว่าปางว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปโดนตรงนี้จะเป็นไรไหมอะ
หนูลองให้ เฮ้ย
มันไม่มีอะไรอะ
ตึกๆตัก ๆ ตึก ๆ ตัก ๆ ตึก ๆ ตัก ๆ
โอใจเต้น ฉันว่าเราเริ่มเสียเวลาแล้วแหละ หุยข้างล่างนี้มันเป็นเลือดนี่
ไม่น่าใช่นะ หนูว่าเป็นน้ำย่อย หรือแบบเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในกระเพาะอะ
หนทางสู่กระเพาะหรือลำไส้ เอามีซี่โครงด้วย แหม ซี่โครงเรียงกันเป็นขั้นบันไดเลยนะ
อืม
เหมือนจะรู้ว่าว่าแบบจะมีคนมา สาวๆ ปีนตรงนั้น แล้วก็ออกไปจากที่นี่กันเถอะ แต่เราต้องเลือกทางใช่ไหมพี่ฟู
เอาไง
ทางไหนดีล่ะเนี่ย ปัง
พี่แจงไปขวาแล้วกัน เดี๋ยวหนูไปซ้ายเอง
อ่ะ ฉันไปขวาเหรอ
อา ไป หนึ่ง สอง สาม ฮึ
<laughs>
ไม่
ขวา ฉันเจอแล้วขวา แต่ฉันเอาเท้าแหย่ๆดูนะ อืม ฉันว่าขวาแล้วก็
เฮ้ย
ซ้ายขวาแล้วก็ซ้าย
อันนี้แหละ
อันนี้น่าจะเป็นตรง ตรงนี้เหรอ ขวาซ้าย
เฮ้ยทำไมเธอชวง ดวงดีอะ
แล้วก็ขวา เอ
<giggles>
อ
อันนี้ซ้าย อันไหนอีกอะ เธอแตะ ๆ
ฉันว่าอันนี้แหละ
เฮ้ยทำไมเธอรู้อะ
เฮ้ยฉันผ่านแล้ว ไม่รู้อ่ะ ฉันดวงดีอ่ะ
ดวงดีโคตร
เฮ้ย ยังออกไปไม่ได้อีกเหรอ แล้วว้าย
ว้าย
กระดูกตรงกลางมันข้ามไม่ได้ปาง
มายัง โดดเลย ข้ามมาเลย
เย้ มาแล้ว
ยาฮู โอ้ โอ้โฮ
โห
อันนี้น่าจะเป็นกระดูกสันหลังนะพี่
สันหลังน่ากลัวเนาะปะ ตรงเนี้ยฉันว่ามันปีนขึ้นไปได้อะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างบนเนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นส่วนหัวใจแล้วนะ
อ้าว แล้วก่อนหน้านั้นคือส่วนอะไร กันแน่
อันนั้นน่าจะเป็นลูกกระเดือกเต้นได้ละมั้ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นม้าม หรือว่าตับ
ม้าม อืม อาจจะเป็นม้าม โอ้โฮนี่คือแบบดิ้นอะ
อืมม้ามละมั้ง เต้นเป็นดิสโก้เลยอะ
เป็นหัวใจที่ใหญ่มากอะ
มาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
คนคนนี้เขาตัวใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้มันมีทางที่สามารถข้ามไปได้อะ แต่ว่าในร่างกายคนฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันจะมีทางแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะ กันเชื้อโรคเหรอ คือเห็นเราเป็นเชื้อโรคหรือว่าอะไร
อันนี้คือหลอดเลือด
อ๋อ
อุ๊ย
เฮ้ย แต่ว้าย
ระวัง ระวัง ระวัง
อุ้ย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 
ฉันมาแล้วอุ๊ย
ฉันว่านะสีแบบเนี้ยมันอาจจะเป็น
โอ้โฮ ขี้เหรอ?
เออ เหมือนรูอึเลยอะ
ฉันไม่ไหวอะ รูอึ อึอันนี้มันทรงพลังเกินไปอะ ฉันไม่ผ่านอึนี้เลย
ฉันต้องผ่านอึนี้ให้ได้ ไม่นะ ฉันต้องผ่านรูอึนี้ไปให้ได้
โอ้
จริงด้วยปัง ตอนนี้ฉันไม่อยู่ในส้วม
รอด้วย
ฉันกลายเป็นอุนจิที่เน่าเฟะ อี
อุ๊ย เธอมีเสียงตดด้วยอะ
ปะเราลงส้วมกันเถอะ
บ้าไปแล้ว เฮ้ย พวกเราเป็นสิ่งปฏิกูลเหรอ เราแค่จะหนีออกจากโรงบาลเองนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อ๋อสิ่งปฏิกูลแหละ
เรารักษาหายแล้วอะ
ฉันว่าเธอยังไม่หายหรอกโรคหลงตัวเองอะ
โลกสวยอะนะ
มันโรคหลงตัวเอง
<chuckles> โลกสวยอุ๊ย
ตรงนี้มันมีบันไดด้วยไปเร็วอุ้ย
ๆ ๆ ๆ ไปด้วย ๆ รอด้วย
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย
เราออกจากที่โรงพยาบาลได้แล้ววิ่
เราออกไปทางท่อระบายน้ำอะ โอ้โฮ
งนี่มาตรงนี้เราเข้า
เฮ้ย
และแล้วนะคะพวกเราสองคนก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอโรคจิตได้แล้วด้วยโหดีใจมากเลยฉันคิดว่าฉันเองจะต้องตายอยู่ที่นั่นแล้วซะอีกกับปัง
ใช่ อุปกรณ์แต่ละอย่างของคุณหมอเนี่ยทั้งโหดแล้วก็ดุมากเลยอะ
ใช่เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราสองคนลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนจะเป็นเกมอะไรนั้นอย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ใช่เลยครับ บ๊ายบา
ย
ย